สวัสดีครับมาพบกับเกม Heavy Rain นะฮะ ฝนตกหนักเหลือเกิน พบกันใน part ที่ สี่ แล้วนะครับ เราก็มาเล่นกันต่อครับ ตอนนี้ตัดกลับมาที่นักสืบคนนี้นะฮะ เหมือนเป็นนักสืบเอกชนผู้ที่เป็นหอบหืด ตอนนี้ทุกตัวละครที่เราเจอนี่ไม่มีใครปกติเลยนะ คือทุกคนมีโรคประจำตัวทั้งนั้นนะ ซึ่งก็มีความสมจริงมาก เพราะทุกๆคนก็ไม่มีใครสมบูรณ์ทุกคนนะ มีดีมีชั่ว มีอาการป่วยกันทุกคน ไม่เห็นจะแปลก
Evening.
สวัสดีตอนเย็นครับ
Good evening to you, sir.
สวัสดีตอนเย็นครับท่าน
Can I help you, sir?
มีอะไรให้ช่วยครับ
Well, I hope so. My name's Scott Shelby.
อันที่จริง
I'm a private detective.
คุณน่าจะช่วยผมได้ผมชื่อ Scott Shelby
Um, I'm investigating the case of the Origami Killer.
เป็นนักสืบเอกชนสืบสวนคดีฆาตกรกระดาษ พับมีคำถาม
Uh, I'd like to ask you a few questions.
จะถามคุณสักหน่อยอะ
My son is dead, Mister Shelby.
ลูกชายผมตายไปแล้วครับ มิสเตอร์เชลบี้
I have nothing more to say.
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ
The killer has kidnapped another victim,
ฆาตกรมา ลักพาตัวเหยื่อคนอื่นไปละ
a ten-year-old boy.
เด็กอายุสิบขวบ เหมือนลูกชายคุณลาซ่า
Like your son, Lisa, I have four days
ถ้าผมไม่เจอเขาภายในสี่วัน
before we find
เขาจะกลายเป็นศพ
his body on a deserted stretch of wasteland.
เหมือนลูกชายคุณ
No one did anything
ไม่มีใครที่จะช่วย ลูกผมได้เลย
to save my son. Now,
ตอนนี้
you will please to move along, sir.
ได้โปรด คุณไปเถอะครับ ก็ถือว่าปฏิเสธแบบสุภาพ
You may know something that could help save other
คุณอาจจะรู้อะไร บางอย่างที่
I
people's lives.
ช่วยคนอื่นได้
was unable to save the life of my own son.
ลูกชายผม ผมยังช่วยไม่ได้เลย
I do not see
แล้วผม
how I could save the lives of other people.
ก็ไม่รู้ ผมจะไปช่วยคนอื่นได้ ยังไง อืมมันก็พูดถูกว่ะ
Oh, do you sell inhalers?
เออว่าแต่คุณมียา แก้หอบไหม
I'm all out, and at least I won't go away completely empty-handed.
ผมใกล้จะหมดแล้ว
In the back of the store, to the right.
อยู่หลังร้านครับ ฝั่งขวามือ
Thanks.
ขอบใจ ไปหายาแก้หอบนะ แวะดูผักซะหน่อย มีผักกินไหม ไม่มี เออ พื้นที่สมจริงมาก เอาละดูยา ได้ยาแล้ว
Good evening, sir.
ดูตามมา สวัสดีครับ
Are you looking for something in particular?
เอ่อ มองหาอะไรอยู่หรือเปล่าครับ มาส่งแปลกๆว่ะ
Give me what you got in the register.
เอาเงินในลิ้นชักไปให้ หมดนะ
Don't fucking try anything.
อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ ชีพหายแม่งมาปล้นร้าน
Open the register, you dumb fuck!
เปิดเก๊ะเดี๋ยวนี้
Put the money on the counter.
เอาเงินในนั้นมาให้หมด งานเข้ากูอีกแล้วสินะ
Shit, are you deaf or what? Are you gonna open that fucking register or not?
บอกแล้วไงให้เปิด เก๊ะ
No, sir.
ไม่ครับ ไม่เปิด
You do not have the right to steal that money from me.
คุณไม่ จำเป็นต้องขโมยเงินเหล่านั้นหรอก
I have worked very hard to earn it.
ผม ทำงานหนักมากนะ เพื่อได้เงินเหล่า นี้มา
You cannot have it.
คุณเอามันไปไม่ได้
What did you say?
ไหนมึงพูดใหม่ดิ
You're out of your fucking mind, man!
บ้าไปแล้วด้วยไง
You don't get it, do you?
ไม่เข้าใจใช่ไหม
I'm gonna put a fucking bullet right between your eyes if you don't do what I say now!
อุ๊ยคว้าไว้ทัน บอกแล้วไง ทำตามที่กูบอก
You shall not be robbing my register, sir.
คุณไม่อยากเป็นโจรหรอก อย่าทำอย่างนั้น เลย
That money is mine.
เงินนี้เป็นของผม
I ask you now to leave before it is too late.
ผมขอให้ คุณไปซะก่อนที่มันจะสายเกินไป
Christ, goddamn idiot!
บ้าจริง
Open the register!
Turn around.
เปิดเก๊ะเดี๋ยวนี้อย่าหันมานะ
Don't make me fucking kill you!
อย่าหันมา อย่าหันมานะไอ้น้อง
Turn around.
No, sir. That I...
อ่ะบ้า จบไหม
Punk.
อีก เลวเอ้ย
Didn't give me any choice.
แกไม่มีทางเลือกให้ฉันเองนะ
Thousand thank you, sir.
ขอบคุณมากครับ ท่าน
I don't know what would have happened
ผมไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น
if you had not been here.
ถ้าเกิดคุณไม่อยู่ที่นี่
Well, at least I didn't come by for nothing.
เออ ไม่เป็น ปัญหา หรอก
Have a nice day.
โชคดีนะ
When my boy,
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนที่ลูกชายผมหายไป
Razor, disappeared, I received a letter with a locker ticket inside.
ผมได้รับจดหมายให้ ไปที่ล็อกเกอร์
Inside the locker, I found this box.
ในล็อก เกอร์ ผมเจอกล่องอันนี้
I do not understand what it means, but I think it must be a sort of message
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน หมายความว่าไง แต่ผม คิดว่ามันอาจจะเป็นข้อความจาก
from the man who took my son from me.
คนที่ พรากตัวลูกชายผมไป
Can I?
ให้ผมเอาไปเลย โอเค การปฏิบัติดีขึ้นเยอะฮะ จากที่เราช่วยเขาไว้เมื่อกี้ เมื่อกี้จากตอนแรกนี่ไล่เราตุ๊กตาพับได้โปรด
Please, take the box if it can be of any use to you at all.
เอากล่องนี้ไปเลย ถ้าเกิดมันช่วยอะไรคุณได้
It did not help me to save Razor,
มันอาจจะช่วยลูกชายผมไม่ได้แต่ว่า
but maybe it will help you find the other little boy.
มันอาจจะ ช่วยคนอื่นๆได้ ช่วยเด็กคนอื่นๆได้ โอเคฮะ
Mister Shelby.
คุณเชลบี้
I was beginning to think that there was no good to be found in this place.
ตอนแรกผมคิดว่า มันไม่ดี เลยที่คุณมาที่นี่ แต่ว่าตอนนี้
I can see now that I was wrong.
ผมว่าผมคิดผิดแล้วล่ะ ปล่อยแม่งนอนอยู่เนี่ย เรียกตำรวจมาก่อนดีไหม เดี๋ยวแม่งลุกมางานงอกนะ เหมือนจะตัดมาที่ผู้หญิงคนนี้นะฮะ ใครไม่รู้ มองผ่านๆหน้าเหมือนเมียอีธาน วันพุธตอนตีสองสี่สิบสี่ หนึ่งจุดห้าหกสี่ นิ้ว นี่คือความสูงของระดับน้ำฝน อ่า ที่ไหนนี่ โอ้ สะดุ้งตื่นมา ชุดล่อแหลมเหลือเกินนะเรา อ่ะ ลุก เออ ชุดล่อแหลมจริงๆ โห แต่แต่ตัวละครหุ่นดีจริงอะ เป๊ะมาก เออ จะไปไหนเนี่ย อ่า Insomnia
Goddamn insomnia.
พระเจ้า Insomnia นอนไม่หลับอะ
I'm totally exhausted, but I just can't sleep.
โคตรเหนื่อยเลย แต่นอนไม่หลับ อ่า
A hot drink is what I need.
ไปหาอะไรร้อนๆดื่มดีกว่า ไป มีอะไรร้อนๆให้ดื่มไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินเลยนี่ไง หาอะไรร้อนๆดื่ม ช่วยได้ จริงๆกินนมอุ่นๆช่วยได้นะ เวลานอนไม่หลับ ผมเองก็มีเป็นเหมือนกันฮะ พออายุขึ้นสามสิบเนี่ย แม่งเป็นทุกคนอะ โคตรเหนื่อยเลยแต่นอนไม่หลับ ดื่ม อ่าดีขึ้นไหม อ่า โอเคนะ สามแก้ว เป็นไง ไปนอนต่อ
Uh, maybe I'll go to bed and give the sleep thing one more shot.
ลองกลับไปนอนอีกสักครั้งดูดีกว่า แต่เมื่อกี้ที่เราตื่นมามันไม่ใช่เตียงป่ะมันเป็นเหมือน หรือว่าที่นอนนอนโซฟาเหรอจริงดิ หาเตียงก่อนเออเนี่ยไงนอนจริงๆจังๆ พยายามนอนจริงๆหน่อย กินอะไรแล้วร้อนแล้วอาจจะหลับนะ นอน เฮ้ย ทำไมจอยสั่น ตัวมีเหลี่ยมๆเล็กน้อย นี่เรียกว่านอนเหรอตามลืมแป๋วขนาดนี้ ต้องลุกเหรอ่ะอ่ะลุกก็ได้ อ่านอนต่อคงไม่ได้อะ คงต้องลุก อ่ากินยาเหรอ อาบน้ำ เราอยากนอนไหม เหรอ
I shouldn't take those damn pills again.
จะไม่กินยานั่นอีกแล้วอ๋อโอเค
If I try to stay busy, it might actually help me get to sleep.
อ่ะหาอะไรทำให้ ยุ่งๆ บางทีอาจจะทำให้นอนหลับง่ายขึ้น
A hot shower.
อาบน้ำอุ่น
That'll create the magic of sleep.
อาจจะทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น อาบน้ำอุ่นเหรอ เดี๋ยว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  น้ำอุ่น อาบที่ไหน ที่นี่หรือเปล่า ดูท่าเดิน อรชรมาก อ่าห้องน้ำ อาบน้ำ มาห้องน้ำก็ต้องอาบน้ำ ที่ไหนวะ นี่ไง อาบเลยได้ปะ เฮ้ย โอ้ เซ็นเซอร์ด้วยนะตรงนี้ <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ด้วย เต็มเต็ม เซ็นเซอร์หนักๆ ไม่งั้นลง YouTube ไม่ได้นะ อ่ะพออ่ะแค่นี้พอละ เซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยโหยาวๆเลย ต้องถูขัดให้ด้วย เช็ดตัวอะไรเบอร์นั้น อ่ะใส่เสื้อผ้าซะ สำหรับคนที่สงสัยนะฮะ เห็นแค่ข้างบนฮะ ข้างล่างไม่เห็น โอเค อาบน้ำแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มึงง่วง แต่มึงมาอาบน้ำ แล้วมันจะหลับได้เหรอวะ อาบน้ำยิ้มก็ตื่นแล้วดิ อะไร ปิดทีวีก่อนไหม อ่า ตีสองกว่าจะตีสามแล้ว ปิดทีวีซะหน่อย โอ้โห เออ เสียงซ่า น้ำคาน โอเค ทีนี้ ไปไหนล่ะ
I, uh, I swear I heard something.
ฉันว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่าง
Good job, Madison.
ดีมากเมดิสัน ตอนนี้เธอเริ่มหูแว่วด้วยแล้วหรือไง
I think you're starting to lose it.
รู้ชื่อตัวละครแล้ว คนนี้ชื่อเมดิสันนะ ไปดูซิ เฮ้ย ตู้เย็นเปิดได้ไงวะ เดี๋ยว เมื่อกี้เราก็เดินผ่านตู้เย็นไม่ได้เปิดนี่ เพิ่งเปิดเนี่ย เฮ้ย ชิบหายมีคนเข้ามาอยู่ในห้องว่ะ นั่นไง เฮ้ย เห็นแล้วหนึ่งคน
There's someone here.
มีคนอยู่ที่ นี่
There's someone in the apartment.
มีคนอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้
The phone on the desk.
โทรศัพท์ อยู่ที่โต๊ะ
I could call for help.
โทรขอความช่วยเหลือ
The front door.
แต่ประตู
It's the only way out.
คือทางออกทาง เดียว
If I can reach it, I still have a chance.
ต้องเลือก ไปที่ไหน ไปประตูด้วยวะ เฮ้ย ประตูเปิดออกไปเนี่ย โอ้ยหุยโดนจิกหัว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้วะสู้ไว้ เอา มันต้องมี quick time แน่เลยวะ เลือดทับแม่งเลย เออ เอาโดนจับขาอีก เอ ไอ้ปล่อยกู บี ไม่ทัน โอ้แม่งลาก อะไรเนี่ย มึงอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ เอ๊ะ นี่ผู้หญิงนะเว้ย เอ๊ะ เฮ้ย กูผู้หญิงนะเว้ย นั่น อะไรไม่รู้จิ้มคอมัน อ้าวโอ้ดูมันทำ ลบ ลบ ศอกกลับ เอ๊ะเตะหัว อะไรมึงเนี่ย สู้สุดใจว่ะ โอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังเลย ชิบหายไปนี่ โอ้ โอ้ยบี อะไรของมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย กัดหูแม่งเลย โอ้ อย่ามายุ่งกูฟาด เอาดิ เอ๊ะพี่ เอ๊ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโดนลงเตียง ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้งตรงนี้พื้นที่เสียเปรียบ สู้มึงกูสู้ เอ๊ะ ไป ไป อ้าว เฮ้ยอย่ามายุ่งกู ไปมึงนอนไปโอ้ยโดนตบ โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาฆ่ากันจิ้มขามึง จิ้มขามึงด้วยเอ๊ะ อะไรวะ จะตามจับเราให้ได้ออกมาได้แล้วเว้ย อ๋อไม่ถูกขังขังอยู่ในห้องน้ำ อ้าวชิบหายในห้องน้ำมีอีกตัวหนึ่ง เอาปาดคอเลย เดี๋ยว ฝัน ปะโถ ไอเราก็เกรงไปด้วยว่าอยู่ดีทำไมถึงโดนไล่ฆ่า เป็นเพียงความฝันนี่เอง